สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมหนุ่มโคราชนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ช่วงเวลานี้ก็ประมาณทุ่มห้าสิบนะฮะห้าสิบกว่า ก็มาเจอกันนะฮะในส่วนของ ที่พวกเรา นะครับ ต้องมาต่อสู้และต้องมาทุกข์ ระกำลำบากกันณขณะนี้สำหรับคนไทยทั้งประเทศนะฮะ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไลน์ก็ออกนะฮะ ปนัดดานะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นรัฐมนตรี ก็พูดง่ายๆว่า ทำให้เกิดเรื่องของ การทุจริตนะฮะก็คือซื้อไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับไมค์ประชุมเนี่ยไมค์ประชุมสภาตัวละแสนสี่ มันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะครับว่าทำไมราคามันถึงได้แพงขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วฮะว่ามันคือจะมาโอดควรจะมาอะไรก็คงไม่ได้หรอกครับนะฮะมันมัน มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นไปแล้วทำไงได้นะฮะ พวกเราก็ต้องรับชะตากรรมนะครับ ในส่วนที่มันเกิดขึ้น อย่างอื่นก็คงไม่ต้องไปพูดถึงกันว่าว่า ว่าคืออะไรนะฮะ ทางเดียวเท่านั้นที่คนไทยจะสามารถ หลุดพ้นได้ก็คือการรวมพลังนะครับการรวมพลังในการ ต่อสู้นะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ไม่เราไม่ควรที่จะนิ่งเฉยๆนะครับก็ควรที่จะแท็กมือกันนะฮะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ ซึ่งสาเหตุแต่ละอย่างเนี่ยมันทำให้เรางุนงงและก็งวยงง นะครับเมื่อวานเนี่ยผมพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อสงสัย นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะ ถ้าเรามามองดูณขณะนี้นี่มันเป็นเรื่องซีเรียสนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะมาพูดเอามันเอาเฮหรือแม้กระทั่งผมเองผมก็คงจะต้องบอกว่าการต่อสู้เนี่ยในขณะที่เราอยู่ต่างแดนนะครับเราก็อยากสู้ให้เร็วที่สุดชนะให้เร็วที่สุด เพราะว่าการมาอยู่นะครับต่างแดนเนี่ยรวมทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องได้รับความลำบากกันอยู่แล้วนะฮะส่วนหนึ่งต่างแดนนะฮะอยู่ อยู่ต่างแดนกัน ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ในประเทศไทย ทีนี้ไอ้กระบวนการในการขับเคลื่อนเนี่ย นะครับมันก็มีหลายองค์ประกอบ ผมเองจริงๆก็ไม่อยากพูดถึงนะครับไม่อยากพูดถึงส่วนของการต่อสู้แต่ก็มีท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่ ไลน์มาคุยกันนะครับแล้วก็พูดคุยกันว่าตกลงวันนี้เนี่ย เรายังอยู่ในสถานะนปชกันอยู่หรือเปล่า นะครับแล้วนปชคืออะไร วันนี้เนี่ย ในเมื่อบ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ผมก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมก็งงว่าเอ้แล้วกระบวนการของนปชเนี่ยที่บอกว่าแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการเนี่ย จะขยับยังไงในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ก็ลองคิดดูแล้วกันนะฮะ เอาง่ายๆเราว่ากันง่ายๆก็คือถ้าเราลองมานั่งแล้วก็คิดพิเคราะห์ดูว่า ในเมื่อเราออกมาต่อต้านเผด็จการเนี่ยเป็นรวมกลุ่มกันเนี่ยแต่วันนี้เราไม่ได้ออกมาต่อต้านเผด็จการเรากลับยอมเผด็จการ ถ้าถามว่ามันเสียชั้นเสียเชิงเราไหมแม่งโคตรเสียชั้นเสียเชิงกันเรา เสียชั้นเสียเชิงอันนี้ในกระบวนการของการ ต่อสู้ภาคประชาธิปไตยนะครับที่เรียกร้องกันเนี่ยมันก็เท่ากับเสียรังวัดก็คือเสียเครดิต เสียเครดิตมันไม่ได้เสียเครดิตแบบธรรมดานะฮะมันเสียเครดิตไป ทั้งหมดนะฮะถึงแนวร่วม ทีนี้มันเสียเครดิตไปในระดับที่ว่ามันไม่มีสิ่งที่จะพึ่ง อะไรได้แล้ว แต่ผมก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนปชทั้งหลายนะครับว่า วันนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นการต่อสู้ นะครับถ้าเราต่อต้านเผด็จการแล้วเนี่ยนะฮะผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนนะครับก็อยากต่อสู้แล้วต้องการที่จะต่อสู้นะครับ ทางเดียวเท่านั้นนะครับที่ผมมองนะฮะสิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดนะครับสำหรับ แกนนำนปชนะครับอันนี้ขอแนะนำนะฮะ ว่าท่านต้องออกมาอยู่นอกประเทศ แล้วท่านต้องเคลื่อนไหวนะครับปลุกระดมมวลชน ทำความเข้าใจกับมวลชนผ่านสถานีวิทยุหรือผ่านนะครับ YouTube หรืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะครับเพื่อที่จะปลุกเร้าพี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาสู้ แต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในประเทศนะครับซึ่งมันขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้วันนี้เนี่ยความอีหลักอีเหลื่อมันเลยเกิดขึ้น นะครับพอความอีหลักอีเหลื่อเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้แกนนำนปชเสียรังวัด และประชาชนนะครับที่เป็นแนวร่วมนปชเนี่ยจะรู้สึกอึดอัด ไม่ใช่ว่าผมจะชวนท่านบอกว่าเอ้ยท่านต้องมาอยู่ต่างประเทศไม่ใช่ฮะแต่กระบวนการการต่อสู้วันนี้มันยอมไม่ได้นะ ต้องใช้คำว่ายอมไม่ได้นะแม้กระทั่งแนวร่วมนปชทั้งหมดทุกคนเนี่ยนะฮะ ต้องหาทางออกมานะครับต่อสู้ นะครับนอกแผ่นดินนะครับในเมื่อแผ่นดินเนี่ยนะครับในแผ่นดินไทยเนี่ยมันถูกควบคุม เราก็ต้องใช้เวทีนะครับ ของต่างประเทศเนี่ยนะครับในการขับเคลื่อนในการต่อสู้ ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราไม่ทำเลยเนี่ยแล้วรอไปแบบนี้เนี่ยไอ้คุณค่าของคำว่านปชเนี่ยมันจะลดหายลงไปแม้กระทั่งวันนี้ก็ถูกลดลงไป ถูกลดลงไปอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆนะฮะ ผมบอกณัฐวุฒิ จตุพรและแกนนำนปชทุกคนเนี่ยควรที่จะออกมาต่อสู้นอกประเทศ นะครับผมเนี่ยยินดีมากครับอยากให้เกิดขึ้นเพราะท่านทุกคนเนี่ยนะครับเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นขวัญใจของนปชนะครับแนวร่วมนปชทุกคน วันนี้ก็ยังมีความศรัทธากันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าท่านยังขยับอยู่อย่างนี้อีหลักอีเหลืออยู่อย่างนี้ มันจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มันจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นคือมันมันสู้มันมันกลายเป็นบั่นทอนแล้วประชาชนเนี่ยจะเกิดความสับสนว่า ตกลงแล้วให้ยอมคสช.หรือจะให้สู้คสช.ถ้าเปรียบเทียบว่าคสช.คือมารคือโจร หรือคือเผด็จการ วันนี้เนี่ยแนวร่วมนปช.จะต้องออกมาปราบนะฮะ จะต้องออกมาสู้นะฮะ และโดยเฉพาะแกนนำจะต้องออกมานะครับเคลื่อนไหวนะครับจะต้องออกมานอกประเทศแล้วก็เคลื่อนไหวต่อสู้กันอย่างจริงจังฮะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ชื่อว่านปช.นปช.คือการต่อต้านเผด็จการนะฮะ ผมเรียนไปยังนะครับคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรพรหมพันธ์และก็คุณธิดาถาวรเศรษฐ์นะฮะ ว่าวันนี้เนี่ยเวทีการต่อสู้ภาคประชาชนเนี่ยมันต้องหวังพึ่งพวกท่าน นะครับต้องเรียกว่าพวกท่าน เพราะวันนี้เนี่ยถ้าอยู่ในประเทศไทยไม่มีประโยชน์ มันก็ขับเคลื่อนได้แค่อีหลักอีเหลือขับเคลื่อนได้แค่เห็นกันขับเคลื่อนได้แค่มองว่าเออ ก็คือ ในการอยู่ร่วมกันกับเผด็จการ วันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่านปชแนวร่วม นะครับประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการเนี่ยมันกลายเป็นแนวร่วมที่อยู่กับเผด็จการ อยู่ในสภาวะเผด็จการแล้วถามว่า เมื่อไหร่จะชนะ เมื่อไหร่จะชนะ ถามว่าทุกคนอยู่ในประเทศได้ไหมอยู่ได้ แต่มันไม่ใช่การต่อสู้ไง ถามว่าทำไมบรรดาอาจารย์หนึ่งอาจารย์สุรชัยนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยที่ออกมาขับเคลื่อนต่อสู้อยู่นอกประเทศเนี่ยเพราะเขาสู้จริง คือการต่อสู้จะมาบอกว่าเฮ้ยฉันออกไปไม่ได้ว่ะ ฉันต่อสู้ไม่ได้ฉันต้องอยู่อย่างนี้ฉันต้องอยู่ในประเทศไทยผมว่ามันไม่ใช่เหตุผลนะ มันไม่ใช่เหตุผลนะฮะคือถ้าต่อสู้ก็ต้องต่อสู้ออกมาต่อสู้กันอย่างเต็มที่ คุณมีคุณสมบัติในการบิ้วประชาชน ในการรวบรวมประชาชน นะครับวันนี้เนี่ยศรัทธาจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่อยู่ที่การปฏิบัติตนของแกนนำนปชอันนี้ผมด้วยความเป็นห่วงนะครับแล้วก็ด้วยความห่วงใยว่า มาช่วยกันต่อสู้นอกประเทศเถอะ นะครับแล้วก็ต้องช่วยกันบิ้วปลุกระดมผมฟัง คุณจตุพรพรหมพันธ์และคุณณัฐวุฒิพูดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับพูดอะไรได้ไม่เต็มปาก จะพูดก็ต้องยั้งจะพูดก็ต้องประคับประคองเพื่อ เพื่อไม่ให้ถูกปิดสถานีเสื้อแดงที่เปิดขึ้นมาเนี่ยไม่ให้ถูกปิด และตัวเองไม่ถูกกระทำเนี่ย มันกลายเป็นว่า ทำให้ ทำให้กระบวนการเนี่ยนะครับมันเสียรังวัด นะครับมันเสียรังวัดเสียรังวัดเรื่องต่อต้านเผด็จการ จะมีหน้าไปพูดกับใครได้จะมีหน้าไปบอกกับใครได้ทางที่ดีก็คือต้องต้องลุย ไม่ต้องไปเกรงใจประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ต้องไปเกรงใจใครใดๆทั้งสิ้นครับซัดก็ซัดเลย วันนี้เนี่ยจะชั่วดีทีหาย นะครับกระบวนการในฝ่ายประชาธิปไตยขับเคลื่อนแต่แรงมันไม่พอ พูดง่ายๆว่าเครดิตมันไม่พออย่างท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณหรืออาจารย์สุนัยเนี่ย นะครับมันเป็นแรงขับยังไม่พอมันต้ององคาพยพทั้งหมดนะถึงจะเดินต่อไปกันได้ วันนี้ผมดีใจนะครับที่มีนักต่อสู้นะครับในโลกไซเบอร์และเป็นนักจัดรายการหลายๆคนเนี่ยนะครับออกมาสู้ แล้วแล้วออกมาอยู่ต่างประเทศ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมันเกิดสถานการณ์ การยึดอำนาจนะครับทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือยึดอำนาจประชาชน แต่วันนี้เนี่ยมันก็ส่งสัญญาณให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับควรทำยังไง ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยควรที่จะขยับยังไง นะครับ ทิศทางเนี่ยมันจะต้องเป็นเอกภาพละ มันจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทิศทางนี้จะต้องมี วันนี้มันเกิดความสับสนครับ เวลาสู้สู้ไม่เป็นเอกภาพเวลาสู้สู้ยังไม่รู้หลักว่าจะสู้ยังไงหรือแนวทางในการต่อสู้สู้แบบไหน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมขอวิงวอนนะครับแล้วก็ขอเอ่อเรียนไปยังทุกท่านว่า อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าวันนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยต่อสู้วันนี้เนี่ยผมเคาะละ ผมเห็นแนวทางของอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะครับเรื่องของ เอ่อกองกำลังภาคประชาชนปฏิวัติเนี่ยผมเก็ตและผมเอาด้วยนะฮะแล้วก็ของอาจารย์ชูพงศ์นะครับเรื่องของการต้องยึดกองทัพมาเป็นของเอ่อฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ นะฮะ คำว่าฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะคำว่าฝ่ายประชาธิปไตย ถามว่าจะยึดกองทัพมาอย่างไง จะให้กองทัพเป็นของตัวเองไงวันนี้ผมต้องเอาจากอาจารย์ชูพงศ์เนี่ยครับท่านอาจารย์ชูพงศ์เนี่ยซึ่งท่านก็ป่วยอยู่เนี่ยเอามาต่อยอดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องต้องต้องทำแบบจริงจังไม่ใช่ทำแบบ เลอะเทอะไม่ใช่ทำแบบอะไรก็ได้แล้วก็สับสนไปหมดไม่ใช่ครับวันนี้ต้องทิศทางแนวเดียวกันครับถึงจะรบชนะไม่งั้นไม่มีทางชนะ ทิศทางแนวเดียวกันคือวันนี้ตั้งประเด็น ในส่วนที่ผม เห็นต่างจากอาจารย์ชูพงศ์ผมก็ละเอาไว้ ในส่วนที่เราเห็นร่วมกันก็คือการเอากองกำลังนะครับในประเทศเนี่ยนะครับมาเป็นของเราเองเนี่ยจะทำยังไง สิ่งนี้ต้องคิดนะครับ แล้วก็ต้องคิดให้มากด้วย ผมเชื่อมั่นว่านักยุทธวิธีทั้งหลายเนี่ยนะครับมี มีความคิดนะครับนำเสนอแม้กระทั่งคุณแอนตี้ นะครับ ก็นำเสนอไอเดีย นะครับในการผนึกกำลังกัน ไอ้นี่สำคัญครับนะครับมันต้องหาทางครับไม่ใช่ว่าเรามาบอกว่าไอ้นั้นละเมิดไอ้นี้ละเมิดมัน มันละเมิดไปจนแบบพูดง่ายๆว่าเราด่ามันจนแบบไม่รู้จะด่ามันมันยังไงแล้วไอ้คณะคสชเนี่ยด่าทุกวัน แล้วเราก็เห็นทุกวันเห็นแล้วเราก็เบื่อ มันไม่เป็นรูปธรรมสักทีครับไอ้การด่ามันเป็นเรื่องของการแค่เปิดเผยข้อมูล แต่วันนี้ทำยังไงเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยนะฮะ จะให้พวกเราทุกคนเนี่ย นะครับลุกขึ้นมาต่อสู้คนในประเทศจะลุกขึ้นมาต่อสู้และมีกำลังใจที่จะสู้อันนี้สำคัญนะฮะ วันนี้เนี่ยนักจัดรายการทุกคนเนี่ยพยายามประคับประคองคนในประเทศ คนในประเทศก็ฟัง นะครับผมเข้าไป ผมเข้าไป ฟังวิทยุเนี่ยเกือบทุกที่นะฮะผมเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของ อาจารย์ชูพงศ์นะครับก็ต้องฟังทุกวันนะฮะฟังแนวทางของอาจารย์แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ เอามาเอาส่วนที่เราเห็นด้วยเนี่ยมาใช้นะฮะความคิดเห็นแตกต่างกันได้ นะครับแต่กระบวนการในการเดิน